โย่ อ่ะ ไม่จะโบยอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ไปงาน Sing for Help มา เย่นี่เสื้อ Sing for Help นะครับผม งานการกุศลกับครูโรจน์นะครับ ลูกศิษย์ครูโรจน์ไปกันเต็มเลย ลูกศิษย์ของทีมคุณครูทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สนุกสนานได้เจอพี่กั้ง ได้เจอพี่เต้ ได้เจอ เกตอ่าพี่เอก แล้วก็พี่ๆศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับ เจอน้องๆด้วยที่ ที่ผมไปเวทีนี้ก็เป็นเวทีที่ขึ้นมาก่อน ก่อนติดเดอะสตาร์อีกนะ ก่อนติดเดอะสตาร์เคยเคยไป ช่วยครูโรจน์ร้องครั้งหนึ่งตอนนั้นยัง ยังเป็นเด็กที่ วิ่งตามหาความฝันแบบสุดขีดอยู่เลย เนาะก็ปีนี้ก็ได้ขึ้นไปร้อง ก็สนุกดีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่มา ให้กำลังใจมาสนุกด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทำบุญในวันนี้นะ ขอบคุณแฟนคลับที่ประมูลเสื้อด้วย แล้วก็ เอ่อที่ช่วยกันอุดหนุนเนาะก็เงินใน การใช้จ่ายที่เข้ามาในครั้งนี้เขาก็จะเอาไป ให้มูลนิธิน้องๆคนพิการทางการฟังนะครับผม ก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้ไป งานนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วย ไม่มีอะไรครับ แค่ มาเสียหายอย่างเคย นะฮะตอนนี้ยังเป็นหวัดอยู่เลยนะครับ ยังไม่หายนะครับ เพราะว่ากันทีทำทั้งทำงานทั้งไปเที่ยวนะครับแหมหนักมากจริงๆช่วงนี้ นะฮะก็พรุ่งนี้อาจจะเข้าตึกเนาะก็ถ้าใครว่างก็เดี๋ยวมาเจอกัน ไม่แน่นะครับ ไม่ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เข้าตึกหรือเปล่าแต่วันพฤหัสเดี๋ยวไปถ่ายรายการเป็นเรื่อง นะ ก็เจอกันครับ ไม่มีอะไรละ ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย ฝันดี จุ๊บจุ๊บ